วันนี้ครับคุณผู้ชมผมพามาอัปเดตสต็อกรถกระบะนะคุณผู้ชมอยากได้ตัวไหนรุ่นไหนนะฮะดูคลิปนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนและฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับราคาดีราคาเริ่มต้นเนี่ยผ่อนกันสบายๆนะครับใครที่หากระบะไว้ใช้นะฮะบอกได้เลยว่ามาดูคลิปนี้ครบถ้วนแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรีโวอีซูซุนะฮะมาครบเลยใครชอบใครสนใจรุ่นไหนอยู่นะครับตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถกระบะมือสองอยู่นะฮะวันนี้มาพบผมเซลล์หนวดเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะพามาดูกระบะนะคุณผู้ชมที่มีในสต็อกมากกว่า ห้าหกสิบ คันเลยนะฮะมีทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยนะและกระบะที่ขายดีที่สุดเนี่ยนะครับในปีนี้นี่ก็จะเป็นรีโวนะนะฮะและรีโวที่เพชรยนต์ผมบอกได้เลยว่ามีเยอะมากๆคุณผู้ชมนะฮะไม่ได้มีแค่นี้นะเดี๋ยวมีอีกแบบว่าล็อตใหญ่เลยเพราะว่าเพชรยนต์เรามีสามสาขาเลยนะครับวันนี้ก็จะพามาอัปเดตนะฮะพามาดูนะครับว่าสาขาที่เสรีไทยหกสิบแปดเนี่ยมีอยู่กี่คันนะครับแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยคุณผู้ชมนะครับผมก็ถ้า ที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆตรงนี้นะครับ สามสี่ คันนี้นะฮะสีขาวเนี่ยนะฮะจะเป็นที่ คันที่เพิ่งเข้ามาจอดเลยนะครับผม Revo สองจุดสี่ นะฮะตัว Entry หน้าหมูป่าโฉมปียี่สิบเอ็ดนะฮะโฉมปียี่สิบสองนะครับผมก็ราคาดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัวแคปนะครับแบบนี้เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะผมก็มีนะครับอย่างคันนี้นะฮะติดแคลรี่บอยแบบว่าทึบๆมาให้เลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปียี่สิบเอ็ดนะครับผมก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่า เป็นรถหน่วยงานนะฮะนี่รถหน่วยงานใช้กันเยอะเลยคุณผู้ชมนี่และแคลรี่บอยมืดตึ๊บเลยนะฮะไม่มีกระจงกระจกนะคุณผู้ชมนะ นะครับเอาไว้ขนของนะครับผมเป็นรถหน่วยงานนะ นะฮะน่าจะขนเงินนะคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับผมติดเซ็นเซอร์ติดกันชนถอยกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับผมก็มีกันชนด้านท้ายนะฮะที่ติดมาเพิ่มนะนะฮะตัวนี้เป็นตัว เกียร์ธรรมดา นะครับคุณผู้ชม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นโลเป็นตัวแคปนะ นะค่อนข้างสวยเลยเพิ่งติดฟิล์มให้ด้วยนะคุณผู้ชม นะครับรีโวเนี่ยเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะปีนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะคุณผู้ชมกระบะก็ยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากคุณผู้ชมนะครับตัว หน้าหมูป่าเนี่ยผมมีให้เลือกแบบว่าเยอะมากนะฮะอย่างคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โอ้โหคันนี้ปียี่สิบไมล์เก้าหมื่นคุณผู้ชมนะครับติดแคลรี่บอยให้ด้วยนะนะฮะได้หน้าหมูป่าเรียบร้อยรถปีใหม่นะครับดูแลให้นะฮะประกันเครื่องเกียร์ warranty ให้ครบคุณผู้ชมนะครับไม่มีขาดแน่นอนเกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชมไมล์แท้ เก้าหมื่นหกพัน โลสภาพสวยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะแล้วฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มคุณผู้ชมผ่อนเพียงเดือนละประมาณ เจ็ดแปดพัน เท่านั้นเองนะฮะสำหรับรีโวตัวแคปนะ นะหรือว่าถ้าพี่ๆอยากจะผ่อนน้อยกว่านี้นะครับพี่ๆใช้เงินดาวน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะอ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งคันนี้ก็จะเป็นตัวปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ากระจังหน้าเนี่ยจะได้โครเมียมมาแล้วถ้าเป็นตัวปียี่สิบเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นสีดำล้วนนะครับตัวนี้น่าจะเป็นปียี่สิบสองคุณผู้ชมนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะฮะคันนี้ได้เกียร์ manual นะคุณผู้ชมใครที่เน้นใช้งานนะครับผมอยากจะได้ไว้เดินทางนะครับขับขี่ออกต่างจังหวัดนะนี่เลยคุณผู้ชมตอบโจทย์แน่นอนนะครับตัว Z Edition นะหรือว่ากระบะตัวเตี้ยนั่นเองนะครับส่วนใครที่อยากจะได้ตัวสี่ประตูตัวเตี้ยผมก็มีเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูนะนะครับนี่รีโวนะฮะสีบอลเงินก็มีนะหล่อๆแบบนี้นะครับไฟท้ายเป็นหลอดฮาโลเจน ตัวรถเนี่ยนะครับรับประกันได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกับสีกอไม้ไม่มีนะฮะเล่มไม่ชำรุดสูญหายด้วยคุณผู้ชมนะครับและคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน รถปียี่สิบเอ็ดนะฮะสภาพดีเลยคุณผู้ชม สี่สองเก้านะครับเรามาดูนะฮะค่ายนอกกระแสกันบ้างรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแต่งสวยนะนะครับกับ Nissan Navara นะ สองจุดสาม เป็นตัว E Black Edition เกียร์ออโต้ยกสูง สี่ ประตูคุณผู้ชมรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับไม่ใช้งาน เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะกับราคาขายเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน และได้เป็นสีใหม่คุณผู้ชมเลขทะเบียนสวยๆแบบนี้ไฟเป็น Full แอล อี ดี นะครับแม็กเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะเป็นแม็กดำเดิมเลยคุณผู้ชมนะครับตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้แล้วด้วยนะฮะปุ่ม push start กุญแจ smart ที่ keyless ให้พร้อมนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะฮะด้านหลังมีแอร์หลังมาให้ปลั๊กชาร์จมีมาครบนะครับโอ้โหเบาะกว้างนั่งสบายแน่นอนนะฮะติ๊กเกอร์ Black Edition เดิมจากโรงงานคุณผู้ชมนะฮะอันนี้สวยนะอันนี้คือเดิมๆนะเป็นตัว Black Edition รุ่นพิเศษคุณผู้ชมนะฮะหล่อเลยสีใหม่ด้วยนะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มคันนี้ก็ผ่อนเพียงเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับใครที่สนใจนะฮะ Black Edition คันนี้ก็ติดต่อมาหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถโครงสร้างเนี่ยผมมี warranty ให้ทุกคันนะฮะไม่ใช่แค่เฉพาะคันเว้นคันนะมีให้ทุกคันนะครับก็จะมีตัวเตี้ยสี่ประตูด้วยคุณผู้ชมนะครับนี่ด้านหลังก็ติดแคลรี่บอยไปให้แบบนี้นะฮะแม็กไลเนอร์เดิมๆนะฮะคันนี้กันชนด้านท้ายนะครับผมก็ติดเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนมาให้แล้วด้วยนะฮะเป็นตัวสี่ประตูคุณผู้ชมนะฮะตัวเตี้ยนะเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลกับราคาตั้งขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้จอ touch screen มาแล้วเรียบร้อยนะฮะ สองจุดสี่ Z Edition นะครับเป็นตัว Entry นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนี่หล่อๆแบบนี้หน้าหมูป่าคุณผู้ชมนะใครอยากได้แคปป้ายทะเบียนไว้นะนะฮะอันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวมาดูตัวมิดปียี่สิบสองคุณผู้ชมนี่ตัวมิดปียี่สิบสองนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับถ้าเป็นตัวมิดนะนะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม สี่แสนหก หมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เป็นตัวมิดตัวรองท็อปนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะฮะ กระจกเป็นโครเมียมเรียบร้อยนะครับแม็กไม่ใช่แม็กกระทะแล้วคุณผู้ชมนะครับเป็นแม็กขอบสิบหกเป็นอลลอยนะฮะภายในถ้าเป็นตัวมิดปียี่สิบสองนะภายในจะเป็นเบาะหนังคุณผู้ชมนะแต่แต่แต่คันนี้เป็นตัว Smart Cab นะนะครับ นี่แผ่นเพจเดิมนะครับผมสภาพสวยเลยคุณผู้ชมใครสนใจนะครับผมติดต่อมาได้เลยฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะฮะมีแคลรี่บอยไปให้นะครับผมไฟท้ายสวยๆนะ ถ้าเป็นปียี่สิบสองไฟท้ายจะเปลี่ยนมาใหม่คุณผู้ชมเป็นไฟท้ายเลขสามแบบนี้นะครับเห็นไหม ไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนตัวยกสูงเลยนี่คันข้างๆก็เป็นตัวยกสูงนะครับผมแล้วก็ ตัวปียี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นฮาโลเจนแบบนี้นะครับและนี่คือปียี่สิบสองคุณผู้ชมนะฮะก็มีให้เลือกทุกปีทุกรุ่นนะครับผมราคาดีมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวยกสูงนี่หน้าหมูป่าผมก็มีนะครับผมเป็นปีสองพันยี่สิบนะฮะราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมไปดูหน้าป้ายให้นะคุณผู้ชมนะฮะช่วงล่าง Prerunner มาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กอลลอยขอบสิบเจ็ดนิ้วนะภายในเบาะผ้านะครับผมสีดำแบบนี้กว้างนั่งสบายแน่นอนนะครับ อันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โล นะครับมีจอกลางนะฮะกุญแจไขเสียบมาให้เรียบร้อยซ่อมง่ายดูแลง่ายทำไมถึงรีโวถึงเป็นรถที่ครองตลาดมาจนถึงทุกวันนี้นะคุณผู้ชมผมจะบอกให้เลยว่า อะไหล่หาง่ายซ่อมง่ายราคาไม่แพงและที่สำคัญเลยคือ ขับดีนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะเครื่องยนต์ทนอัตราการเร่งดีนะครับต้องยกให้รีโวเขาเลยนะฮะอ่ะนะครับพามาดูอันนี้ปียี่สิบนะคุณผู้ชม ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับแถมแคลรี่บอยไปให้นะสีบอลเงินนะครับเรามาดูสีขาวคุณผู้ชมคันนี้นะครับได้เป็นสีขาวตัวมิดนะฮะ สองจุดสี่ รุ่นมิดนะครับปียี่สิบสองคันนี้มากับไมล์ที่สุดแสนจะน้อยนะคุณผู้ชมไมล์ สองหมื่น โลคุณผู้ชมนะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะครับสีขาวมุกนะคันนี้ได้ไฟ Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับมีเซ็นเซอร์คู่หน้าให้ปียี่สิบสองขึ้นไปนะช่วงล่างจะเป็น Super Flex Suspension เรียบร้อยนะครับกับราคาขายเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับแม็กขอบสิบแปดนะฮะประตูนี่บอกได้เลยว่าสวยกริบนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายใน ตัวปียี่สิบสองเนี่ยภายในเบาะหนังนะคุณผู้ชมจอทัชสกรีนมีมาให้นะครับผมแอร์เออร์ติดครบนะฮะคันนี้ไมล์สองหมื่นแท้นะคุณผู้ชมด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับผมเบาะปรับพับได้หกสิบ สี่สิบนะฮะ ช่วงล่างจะเป็น Super Flex Suspension นี่เห็นไหมนะครับ ก็แหนบจะลดลงมาเหลือสามชิ้นคุณผู้ชมนะฮะถ้าไม่ใช่ช่วงล่าง Super Flex เนี่ยสติ๊กเกอร์มันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนะครับแต่อันนี้ปียี่สิบสองแล้วนะฮะก็จะเป็นช่วงล่าง Super Flex Suspension เรียบร้อยไฟท้ายนะครับเป็นเลขสาม แอล อี ดี ตัวมิดก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับไมล์แท้ สองหมื่น โลเป็นรถบ้านคุณผู้ชมนะฮะหรือถ้าใครสาวก Isuzu นะคุณผู้ชมก็มี Isuzu D-Max ให้นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับผมเป็นตัวแคปนะยกสูงนะครับ Highlander นะฮะเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power ก็ขายดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมสำหรับ D-Max นะครับคันนี้ ปียี่สิบคุณผู้ชม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ราคาจะถูกกว่า Toyota นิดนึงนะฮะแต่ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าเหมือนกันแน่นอน สีบรอนซ์เงินนะครับผมหน้า All New รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เปลี่ยนโฉมใหม่ครั้งแรกนะฮะเป็นหน้านี้เลย นะมันจะเป็นโฉมเดียวกับปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองคุณผู้ชม ยี่สิบสาม นะฮะโฉมเนี้ยใช้โฉมเดียวกันหมดนะครับ จอทัชสกรีนพวงมาลัยมี cruise control ให้เรียบร้อย นะฮะเป็นเกียร์ออโต้คุณผู้ชมนะฮะตัว cab กว้างนั่งสบาย ออปชั่นเยอะนะครับผมตัวนี้ก็ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาท แปดพัน กว่าบาทประมาณนี้เลยนะฮะ พี่ๆที่มี เครดิตนะครับผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะฮะได้รับดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะครับผม สองจุดหกเก้า นะครับผมหรือว่าค่าผ่อน สี่ ปีเนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะฮะแต่ยอดจัดต้องเกิน สี่แสน นะคุณผู้ชมนะครับอ่ะก็พี่ๆที่ทำอาชีพเกษตรกร ค้าขายนะครับผมเงินไม่มีในบัญชีหรือว่าเงินหมุนเวียนในบัญชีก็แล้วแต่นะครับขอแค่คุณผู้ชมนะฮะ ที่ทำอาชีพนี้นะมีเครดิตผ่อนอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับเกินปีนะฮะก็สามารถออกรถผมได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจัดให้แบบไฟแนนซ์ช่วยดันกันเต็มที่เลยนะฮะใครที่สนใจอยู่ก็ลองโทรมาปรึกษาสอบถามผมได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นกระบะตัวหน้าหล่อคุณผู้ชมนะครับหน้าหล่อคันนี้ก็จะเป็น สองจุดสี่ ตัว E นะฮะปีสองพันยี่สิบปีสองพันสิบแปดคุณผู้ชม ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับได้สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นหน้าหล่อแบบนี้ไม่ใช่หมูป่านะคุณผู้ชมมันจะเป็นโฉมก่อนหน้าหมูป่านะฮะก็จะเป็นหน้าหล่อแบบนี้นะฮะด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับถ้าเป็นตัว E นะนะฮะจอกลางก็จะไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับพวงมาลัยยังคงเป็น power อยู่นะตัวนี้ไมล์แสนหกนะครับไมล์แท้นะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับมี Eco Mode Power Mode ให้ครบนะฮะ ด้านหลังนั่งกว้างสบายแน่นอนเบาะปรับพับได้เรียบเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะช่วงล่างก็ Prerunner นะครับผมมีเซ็นเซอร์มาให้ สองจุดสอง ตำแหน่งนะฮะคันนี้ไม่มีกล้องถอยมาให้แต่ใครอยากได้นะครับผมจัดการให้ นะหรือว่าใครอยากได้ตัวเตี้ยสี่ประตูนะครับนี่เลยอย่างที่ผมบอกนะครับมีทั้งสีขาวสีบรอนซ์เงินให้เลือกเพียบเลยคุณผู้ชมนะฮะมีสองคันนะตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูราคาก่อนนิดนึง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสีขาวนะฮะ น่าจะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ ปีสองพันยี่สิบคุณผู้ชมนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สี่ประตูนะคันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับผมเลขทะเบียนหนึ่งหกห้าสอง นะครับไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โล สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนคันนี้นะฮะน่าจะมาล็อตเดียวกันคุณผู้ชม สี่เจ็ดเก้า เหมือนกันนะครับไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลปียี่สิบเหมือนกันสเปคเดียวกันนะครับราคา เท่ากันแต่ต่างกันที่เลขไมล์ต่างกันหมื่นโลนะฮะใครมาก่อนก็ได้ไมล์หมื่นห้าก่อนเลยเอ้ยไมล์แสนห้าก่อนเลยขออภัยคุณผู้ชมนะฮะเอาเรามาดูนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสี่ประตูยกสูงนะฮะ เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูนิดนึงคันนี้ก็จะดีเพราะว่าติดแครี่บอยมาให้นะครับหรือว่าถ้าใครที่ ไม่อยากจะเอ่อได้แคลรี่บอยนะครับให้ผมถอดก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สองจุดสี่ ตัว E ปี ยี่สิบ ไมล์แสนห้าสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คุณผู้ชมนะครับสภาพสวยเลยนะใครอยากได้นะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทนะครับหรือจะเป็น Mitsubishi นะครับผมไททันคันนี้นะครับเป็น สองจุด เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้นะเป็นเครื่องยนต์ไมวิกนี่แหละคุณผู้ชมดีเซลล้วนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสีเทาดำนะเป็นรถบ้านคันนี้นะครับผมไม่มีแวตนะปี สิบเจ็ด นะครับ สองจุดสี่ จี แอล เอส นะครับผมปี สิบเจ็ด ไมล์แสนห้าพันนะครับคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออเกียร์ manual คุณผู้ชมนะครับโอ้ขออภัยไม่ใช่สี่ประตูเป็น cab นะคุณผู้ชมขออภัยนะครับ cab ยกสูงนะฮะตัวเกียร์ธรรมดานะครับใครที่อยากจะได้รถบ้านนะเดิมๆสภาพสวยไว้ใช้นะมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับปุ่ม push start มีให้นะฮะใครที่อยากได้นะทั้งหมดทั้งมวลนี้ฟรีดาวน์ได้นะคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะฮะนี่ Isuzu นะครับ D-Max นะ หนึ่งจุดเก้า แซด พี หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมไม่ใช้งานแค่ สี่หมื่นแปดพัน โล ผมเพิ่งเอาไปถ่ายเองเมื่อเช้านี้นะครับใครอยากดูรายละเอียดก็โทรมาผมได้เลยนะหรือว่าจะเป็นคันนี้นะคุณผู้ชม สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมต่างกันแสนหนึ่งนะคันนี้รถปี ยี่สิบ นะครับเป็น สี่ ประตูเหมือนกันแตกต่างกันที่สีนะคุณผู้ชมแล้วก็เลขไมล์นิดหน่อยนะครับภายในนะฮะก็จะออปชั่นบางอย่างถูกตัดลดลงไปนะครับถ้าเป็นตัว Z นะนะฮะจอนะครับที่ไม่มี Navigator นะถ้าเป็นตัว Z แต่ว่าถ้าเป็นตัว แซด พี เนี่ยแอร์หลังก็ไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว แซด พี เนี่ยมีแอร์หลังมีจอมีทัมี Navigator ให้นะครับฟรีดาวน์ได้ก็ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองใครที่สนใจทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดนะไม่ว่าจะใช้เงินออกรถจะซื้อสดนะครับจะจัดไฟแนนซ์จะดาวน์เท่าไหร่นะฮะโทรมาปรึกษาผมก่อนได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ